ไบคลับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารใหม่ล่าสุดเกี่ยวกับเทคโนโลยีอาวุธจากทั่วโลก และในวันนี้เราจะพาไปดูปืนรุ่นใหม่ล่าสุดจากประเทศออสเตรเลียที่เปิดตัวในปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งกำลังได้รับความสนใจอย่างมากทั้งในและนอกประเทศ ปืนรุ่นนี้ไม่เพียงแค่ทันสมัยแต่ยังแสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้าของเทคโนโลยีการป้องกันประเทศของออสเตรเลียในระดับโลก ปืนใหม่ของออสเตรเลียในปีนี้มีชื่อเรียกว่า ดับเบิลยู อาร์ เอ เอ็กซ์ เอ็ม เค ศูนย์จุดห้า ซึ่งได้รับการพัฒนาโดยความร่วมมือระหว่างบริษัทผู้ผลิตอาวุธภายในประเทศและหน่วยงานวิจัยของกองทัพ จุดเด่นของปืนรุ่นนี้คือความแม่นยำ ความเบาและระบบควบคุมการยิงที่อัจฉริยะ โดยออกแบบมาให้รองรับการใช้งานทั้งในภารกิจทางทหารและการรักษาความปลอดภัยภายในประเทศ ดับเบิลยู อาร์ เอ เอ็กซ์ เอ็ม เค ศูนย์จุดห้า ใช้กระสุนขนาด หกจุดแปด มิลลิเมตร ซึ่งเป็นกระสุนแบบใหม่ที่มีแรงทะลุทะลวงสูงแต่มีแรงถีบต่ำ ทำให้สามารถยิงได้ต่อเนื่องโดยไม่สูญเสียความแม่นยำ ปืนรุ่นนี้มีระบบยิงแบบกึ่งอัตโนมัติ และสามารถปรับเปลี่ยนโหมดเป็นยิงอัตโนมัติได้สำหรับภารกิจที่ต้องการความเร็วในการตอบโต้ ตัวปืนมีรางติดอุปกรณ์แบบมาตรฐานที่สามารถติดกล้องเล็งระยะไกล กล้องอินฟราเรด หรือระบบเลเซอร์ระบุตำแหน่งได้ อีกหนึ่งคุณสมบัติที่น่าสนใจคือวัสดุที่ใช้ผลิตตัวปืน ซึ่งเป็นวัสดุผสมคาร์บอนไฟเบอร์และโลหะเบาพิเศษ ช่วยลดน้ำหนักโดยรวมลงอย่างมาก และสามารถใช้งานได้สะดวกในระยะเวลานานโดยไม่เมื่อยล้าหรือสูญเสียการควบคุม นอกจากนี้ยังมีการออกแบบด้ามจับและไกปืนให้เหมาะกับมือของผู้ใช้งานทุกขนาด ดับเบิลยู อาร์ เอ เอ็กซ์ เอ็ม เค ศูนย์จุดห้า ยังมาพร้อมกับระบบความปลอดภัยขั้นสูงที่ช่วยป้องกันการลั่นไกโดยไม่ตั้งใจ ระบบนี้สามารถล็อกไกได้อัตโนมัติเมื่อไม่ได้อยู่ในโหมดพร้อมใช้งาน และจะปลดล็อกเฉพาะเมื่อผู้ใช้งานตั้งใจจะยิงเท่านั้น ทั้งหมดนี้ช่วยให้ผู้ใช้งานรู้สึกมั่นใจและปลอดภัยตลอดเวลา ในด้านราคานั้น ดับเบิลยู อาร์ เอ เอ็กซ์ เอ็ม เค ศูนย์จุดห้า วางจำหน่ายในปี สองพันยี่สิบห้า โดยมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ สามพันสองร้อย ดอลลาร์ออสเตรเลีย หรือประมาณ เจ็ดหมื่นหกพัน บาทไทยขึ้นอยู่กับอุปกรณ์เสริมที่ติดตั้งเพิ่มเติม ราคานี้ถือว่าแข่งขันได้เมื่อเทียบกับสมรรถนะและความล้ำสมัยที่ปืนรุ่นนี้มอบให้ รัฐบาลออสเตรเลียมีแผนที่จะใช้ปืนรุ่นนี้ในหน่วยทหารชั้นนำ และกำลังเปิดเจรจาการส่งออกกับประเทศพันธมิตรในแถบเอเชียและยุโรป คาดว่าภายในสิ้นปีนี้จะมีหลายประเทศเริ่มนำเข้าปืน ดับเบิลยู อาร์ เอ เอ็กซ์ เอ็ม เค ศูนย์จุดห้า เข้าประจำการ ไบคลับจะติดตามความเคลื่อนไหวของเทคโนโลยีอาวุธจากออสเตรเลียอย่างใกล้ชิด และจะนำเสนอข่าวสารล่าสุดให้กับทุกคนอีกครั้ง อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อไม่พลาดเนื้อหาน่าสนใจในคลิปต่อไป แล้วพบกันใหม่ครับ